มาเบิ่งผู้เฒ่ายุคใหม่พี่น้อง แม่ข้อยกับน้าสาวข้อย พากันเล่นโซเชียล เบิ่งคลิป เบิ่งยูทูบ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เฮ็ดเป็นหมดเฒ่าๆ นี่ ปานเด็กน้อยพู้นเด้อ แต่ละมื้อนั่น เบิ่งเอาโลด เขาสมัยใหม่เด้อคู่มื้อนี่หั่น ผู้เฒ่าก็บ่แม่นเฒ่าธรรมดาเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าสมัยใหม่ โทรศัพท์คนละเครื่อง ติดไวไฟให้แล้วก็พากันเบิ่งล่ะ พากันเล่นคุยกัน เบิ่งหมอลำ เบิ่งยูทูบนั่นล่ะ เบิ่งซุมื้อ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอฟของก็เป็น ลาวยังอยู่ทัน คนหนึ่ง 84 86 คนหนึ่ง 74 นี่ เอื้อยกับน้อง ยังแข็งแรงทั้งคู่ ไปไฮ่ไปสวนได้สบายพี่น้องเอ้ย ตรวจเบิ่งก็บ่มีโรคหยังดอก ทันได้มี สุขภาพดี แข็งแรงอยู่ เพิ่นมาหากันเพิ่นก็คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอฟของแหละ ของออนไลน์ อยากได้หยังก็จิ้มเอา